ถึงวาระหมดกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำคนที่มีศีลเสมอมาเจอกัน ขอหนึ่งใบค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ และขออีกหนึ่งใบค่ะ โฟกัสหรือยังคะเนี่ย ขอขยับ นะคะ โอเค พลังงานของไพ่ในเวลานี้นะคะ ไพ่ใบแรก The Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะเนี่ย เป็นไพ่ของพระสังฆราชนั่นเองนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นำทางอยู่เสมอนั่นเองนะคะ เมื่อคุณจบวารกรรมแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ เขาจะนำพาคนคนหนึ่งนะคะ King of Cup เป็นคนที่มีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตาเอ็นดูนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ และคนคนนี้นะคะ จะมาอย่างรวดเร็วด้วยนะ เพราะเป็นไพ่8ไม้พุ่งมาจากท้องฟ้าเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดาวนี้เป็นประกายมาเลยทีเดียวเชียวนะ และไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่10ถ้วย คุณเจอกับ ราชาถือถ้วยนี้แล้วนะคะ เมื่อคนใจดีมาเจอกับคนใจดีเนี่ย มันก็เลยเป็นความสุขสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่คุณปรารถนาและวารกรรมที่มันเคยผ่านมาไม่ว่ามันจะเป็นกรรมในเรื่องใดๆก็ตามเนาะ มันได้จบสิ้นลงแล้ว ดังนั้นตอนนี้พลังงานของคุณทั้งคู่เป็นพลังงานที่อยู่ใน เส้นระนาบเดียวกันนั่นเอง หรือเป็นคลื่นพลังงานในระดับเดียวกันกับจักรวาล ดังนั้นเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลก็จะนำคนที่มีศีลเสมอมาเจอกับคุณนั่นเอง ยินดีด้วยนะคะ Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ